สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในคลิปนี้ จะมานำเสนอ เลขชุดเด่นบนล่างนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สำหรับเลขชุดเด่นบน ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ก็มีอยู่ห้าชุดก็คือ สอง แปด สี่ แปด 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 เก้า แปด แปด หก หลักร้อยเด่นในงวดนี้มีอยู่สามตัวคือ สี่ หก เก้า เลขชุดสองตัวล่าง มีชุดตัวเลข ทั้งหมดสิบห้าชุด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด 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 เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า เก้า จากสิบห้าชุดถ้าให้ตัดเหลือแค่หกชุด อ่า ผมขอเลือก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ และถ้าให้ตัดเหลือแค่สองชุด ก็ขอ อ่า อ่า เลือก เก้า หนึ่ง เก้า สี่ คราวนี้ลองเอาตัวเลขชุดเด่นบนนะครับห้าชุดมาเทียบชน เทียบชนกับลาภผลพูนทวีมีชุดที่ชนกันสองชุดคือ สอง แปด เก้า แปด เทียบชนกับแม่ธรรมเนียนชนอยู่ชุดเดียวนะครับคือ เก้า แปด ของแม่ธรรมเนียนเป็น แปด เก้า เทียบชนกับเลขประชานิยมชนอยู่สองชุดคือ สอง แปด กับ แปด หก สำหรับ แปด หก ของเลขประชานิยมเป็น หก แปด ทางฝั่งของเลขชุดเด่นล่างนำมาเทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัวสี่ชุดคือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เทียบชนกับเสือตกถัง ชนกับชุดสองตัวสองชุดคือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ของเสือตกถังเป็น หนึ่ง เจ็ด และ แปด หนึ่ง เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุดสองตัวสองชุดคือ เจ็ด แปด และ เก้า แป ด เทียบชนกับแม่ธรรมเนียน ชนกับชุดสองตัวสามชุดคือ แปดเก้า แปดหนึ่ง ของแม่ธรรมเนียนเป็นหนึ่งแปด แล้วก็เก้าเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ